ก่อนเลย
ค่ะอ๋อ
แล้ว sense ของความ comedy มันฝืนกันไม่ค่อยได้มัน
เออเออเออ
พี่กอล์ฟจะชอบบอกว่า ถ้ามันจะขำมันออกมาเอง
อ๋อ
แต่พี่กอล์ฟก็จะบอกว่าขอมากกว่านี้
ขออีกขอมากกว่านี้อีกขอมากกว่านั้นอีกเออทีนี้ในวันถ่ายอะค่ะพี่ก๊อฟคะเพราะว่าน้องก็ต้องเป็นทั้งแบบเจนขวัญและเจนนี่เวลาเราวางซีนถ่ายเนี่ยเราแบบซักไปเลยไหมหรือว่าสลับกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ ถ้าเป็นไปได้เราเข้าใจอยู่แล้วว่าการที่ต้องมาแต่งหญิงมันไม่ใช่เรื่องง่าย
เนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะแต่งสลับไปสลับมามันยาก
เนาะ เดี๋ยวยา
เพราะฉะนั้นก็พยายามนะครับ
ก ค่ะ
ใช้คำว่าพยายามก็แปลว่ามีบางวัน
อ่าอ่าอ่า
ที่จะต้องเป็นทั้งสองตัวละครใช่
เป็นสองแบบ นี่แหละถึงจะถามสิงโตว่าแล้วมันยากไหมที่เราแบบ switch on off เราจะมีงงแล้วมีพลาดมีหลุดบ้างไหมอะ character อะ
เสียงครับหลุดประจำ
เออ จริงสิลองได้ไหมอยากรู้ว่าอยากแบบเบื้องหลังอ่ะ
ในเรื่องของเสียงหลุดประจำ
ต้องคอยหาคีย์เสียงตลอด
เช่นเช่น
ถาม
เวลาจริงๆ
ใช่ถามน้องๆได้เลยว่าพอถึงเวลาเล่น
ใช่
ค่ะ
จริงๆอ่ะผมต้องถามหันมาถามก่อน action ผมหันมาถามน้องประจำว่า
ผมเป็นใคร
คีย์ที่ผมใช้ตอนเล่นเป็นเจนนี่อ่ะคีย์ไหน
คีย์ไหนอ่ะ
โทนไหน
ติ๊งต่างติ๊งต่างเป็นเจนขวัญเท่า
เจนขวัญก็จะเป็นเจนขวัญก็เสียงธรรมดาปกติทั่วไป
เสียงเรา ค่ะ
พอเป็นเจนนี่ปุ๊บมันต้องมีการดัดเสียง
อ่าอ่า
ไม่มากก็น้อย
อ่าลองไปดู
แต่ไอความไม่มากไม่น้อยของเราเนี่ย
คีย์ไหน
หาไม่เจอ
เออคนอื่นนี่เขาต้องใช้
แล้วก็แบบเอ๊ะซีนที่แล้วเล่นเสียงแบบไหน
คีย์ไหนเออเข้าใจเออยาก
คีย์ไหนไว้นะ
เราอาจจะไปแบบเสียง7เสียง8เสร็จปุ๊บพอ action scene ต่อมาปุ๊บ ไป เสียง9เสียง10 อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เหมือนเดิมไงครับ
อ๋อ โหนี่ยากนะคือต้องแบบทั้ง character ทั้งจำบทจำคีย์ acting ทุกสิ่งอย่างเดี๋ยวไปดูกันว่าสิงโตทำได้ดีแค่ไหน
ใช่
ขยับมาที่นนนี่ค่ะบทที่นนนี่ได้รับและ character ของเราเป็นยังไง
ค่ะของนนนี่ก็รับบทเป็นปิ่นนะคะ อย่างเวอร์ชันเก่าของที่เป็นภาพยนตร์ใช่ค่ะอันนั้นเขาจะเรียนหมอ
หนังค่ะ อ่า
ใช่แต่อันเนี้ยของตัวปิ่นเองจะเรียนนิเทศค่ะมีความใฝ่ฝันอยากเป็นผู้กำกับใช่
ค่ะ อ่า
แล้วก็เกลียดการโกหกมากมีแบบปมฝังใจจากแฟนเก่า
ค่ะ จากคนข้างๆอ่า
ไม่ค่ะจากคนนู้นค่ะ ใช่คนไม่ดี
เออ คนไม่ดีชอบโกหก
ชอบโกหกก็เลยแบบ
คบซ้อนต้องตบให้ปากเลือดออกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เออ
ก็เลยปิ่นตัวปิ่นเองก็เลยฝังใจกันแล้วไม่รู้มาเจอใครบางคนอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ที่จะต้องโกหกเรา
ค่ะ เออ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิอืมแล้วพี่ก๊อฟได้เทียบคนนี้คนนี้ต้องเอาบิ้วขึ้นมาอีกไหมคะคนนี้
บิวตลอดงัดตลอดเหมือนกัน
บิ้วตลอด น้องดูเรียบร้อยมากเลยอะใช่ไหม
ใช่ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการคือ
เออ
character มันต้องแบบอยากเป็นผู้กำกับอะมันต้องแบบมี energy
ค่ะ เนอะ
ใช่เหมือนแบบเวลาเข้าตอนที่เขาในซีนเขาจะต้องมีแบบกำกับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยเขาจะองค์ลงเลยเป็นเหมือนแบบเหมือนมีอะไรมาสิงอ่ะเหมือนจะแบบไม่ใช่
ค่ะ
character ปิ่นแล้วอะไรเงี้ย
เออต้องเปลี่ยนไปเลยอ๋อ
จริงจังอะไรเงี้ย
ซีนไหนที่เราผ่านไปยากที่สุดเลย
ซีนที่ อ๋อต้องมีดัดเสียงเป็นใครนะ พี่พอลล่า ใช่ในเรื่องก็ต้องใช่เป็นเหมือนแบบแสดงอีกทีหนึ่งต้องดัดเสียงเป็นพี่พอลล่า
ในเรื่อง ค่ะ อยากฟังอ่ะจำได้ไหมจำบทได้ไหมนิด
พูดอะไรนะขอบทมันเขียนว่าอะไรประมาณ
ที่มันมาจาก sex phone ขึ้นเหงา
เซ็ก
ใช่ใช่
สาวข้างบ้านใช่ไหม
โฟน ประโยคอะไรก็ได้ลองมั่วๆมาค่ะพูดอะไรก็ได้
โอ๊ยร้อนจังเลยร้อน
เข้าใจจะลืมขำใช่ไหม
คืออันนี้ก็ยังจำไม่ได้ว่าแบบมันประมาณไหนแต่ใช้เวลามากค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปรอดูอ่ะ
ต้องไปรอดู
ไปน้องภูมิ
ครับผม
รับบทเป็นใคร character ในเรื่องเราเป็นยังไง
ครับ ในเรื่องนะครับภูมิรับบทเป็นปอนนะครับ character ปอนก็จะแบบคือด้วยความที่ว่าบ้านรวยอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็คือแบบ
ปอส ค่ะ
spoil แล้วก็เป็นคนที่แบบ enjoy กับชีวิตอะครับก็คือแบบว่าเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปเหมือนกันครับแต่ว่าจะโตมากับเจนขวัญเนี่ยแหละครับก็
อ่า ค่ะ เป็นเพื่อนสนิทกัน
ใช่เป็นเพื่อนซี้กันก็จะมีความสนิทกันระดับหนึ่งอะไร
ค่ะ ค่ะก็คือป๊อตนี่คือแบบเป็นผู้ชายสมบูรณ์แบบเนาะรูปหล่อพ่อรวย แล้วก็เรามีความเกี่ยวข้องกับความรักของเขาไหมคะ
อ๋อมีครับเพราะว่าแน่นอนว่าเราจีบผู้หญิงคนเดียวกันก่อนตอนแรกใช่คือเราจะแข่งกันจีบคนนี้
อ่า อ่า ต้องดูว่าระหว่างเรื่องหัวใจกับเรื่องเพื่อนคนไหนจะสำคัญกว่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วส่วนที่ยากในการแสดงของเราในเรื่องนี้คืออะไรคะ
จริงๆภูมิไม่เคยเล่นซีรีส์แบบเต็มอย่างนี้มาก่อนเลยครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็น
ค่ะ
comedy ด้วยก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับก็ต้องแบบปรับจูนแล้วก็ให้พี่ก๊อฟสอนอะไรเงี้ยครับคือ comedy มันยากอะครับแบบบางทีเราถ้าเกิดว่าเราพยายามให้มันตลกนี่มันมาได้ครับมันไม่ได้ครับมันต้อง
อ่า ค่ะ ก็ต้องใช้ทำกันบ้านหนักหน่อยใช่ไหมคะพี่กอล์ฟสำหรับน้องภู
ใช่แล้วบทเขา energy มันเยอะมาก
คนนี้ก็ energy เยอะคือทั้งเรื่อง energy เยอะหมดเลยใช่ไหมพี่กอล์ฟ
ต้อง อันนี้ ใช่แต่ว่าของภูมิจะเยอะสุด
หรอ
ของภูมิจะเล่นใหญ่
หนูอยากเห็น energy ในซีนใหญ่ๆมีซีนจีบหญิงไหมคนนี้มีไหม
มีหมดทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้น
ก็คือขอลองเล่นสักซีนได้ไหมลองจีบพี่ได้ไหม
คือ ถ้าเกิดซีนจีบหญิงแนะนำให้แบบดูในซีรีส์ดีกว่าครับ
ค่ะ โอ้น้องไม่ยอมอ่ะพอบอกให้จีบพี่เลยไม่ยอมจีบเลยพี่ก๊อฟโอ้
เก็บทรงครับ
แต่ส่วนมากซีนที่ใช้ energy มากคือซีนที่ทะเลาะกับสิงโต
หรอ
ใช่ครับ
ใช่
เหนื่อยครับเพราะส่วนมากแบบบางทีซีนทะเลาะหรือว่าซีนเข้าด้วยกันมันจะแบบบางทีบทก็เราก็แบบนอกบทกันเยอะมาก
เหนื่อย ค่ะ
แล้วเราก็ต้องแหกปากกันตลอดไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใช่ครับใช่อะไรที่มีแฟนคลับพูดอะไร
แล้วบทก็ยาวเป็นหน้าหน้านะบทยาวเป็นหน้าหน้า
ใช่ครับ
หรอ
ต้องทะเลาะกันใช่ครับ
แล้วต้องใส่อารมณ์ด้วยเนาะ
ใส่อารมณ์ด้วยแต่ต่อยกันด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง
ไม่ได้ใส่อารมณ์แบบดราม่านะครับใส่อารมณ์แบบ เหมือนแบบทะเลาะกันแบบฮาผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อเหรอ โอ้มันต้องยากแน่เลยอ่ะมันคือดูซับซ้อนอ่ะเดี๋ยวไปรอดูดีกว่า
ใช่ครับไปรอดูดีกว่า
เดี๋ยวตรงนี้จะแบบ ไม่เซอร์ไพรส์นะมันแบบเผยไต่ตรงนี้ไม่ได้นะอ่ะขยับมาที่ซาร่ากันบ้างเรื่องนี้ซาร่ารับบทเป็นใครคะ
ใช่
ค่ะรับบทเป็นออนค่ะ
ค่ะอ้อนเป็นยังไงเป็นคนแบบไหน
ออนก็จะ energy drop กับพี่ภูมินิดนึงค่ะ ก็คือจะเป็นเราจะคู่กัดกันฉะนั้นเรา
ค่ะ ค่ะ
energy ก็จะแบบพอๆกันแต่เขาจะเยอะกว่าเพราะเขาเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วออนก็จะเป็นคนที่รักเพื่อนจะรู้เรื่องเพื่อนแบบไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรื่องเพื่อนก็คือเหมือนเรื่องของเรา หรือว่าเรื่องคนอื่นก็คือเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนเป็นสายเผือกหรือเปล่า
โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ
ใช่ไหมพี่ก๊อฟคนนี้
เรียกได้ว่าออนนี่คือ CNN คนหนึ่งได้เลย
อ้อนรู้โลกรู้
โลกรู้แน่นอน แล้วก็จะเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้เพื่อน
ค่ะ อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ชอบแฟนเก่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่า
ใช่ผู้ชายคนไหนจะเข้ามาเราก็จะแบบไม่ไม่ไม่ฉันไม่ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะเมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกคนนี้ต้อง build energy เหรอคะคนเนี้ย
ใช่ค่ะมาเข้าฉากแบบเปิดกล้องแรกๆเนาะเหมือนกับก็กำลังจูนอินกันอยู่แหละค่ะแล้วคอยแบบเฮ้ยตื่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ด้วยความที่อย่างที่บอกว่า comedy มันยากค่ะ
เออ
เราจะพยายามตลกมันไม่ได้ มันต้องตลกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยตัวเองตัวอ้อนเองอะค่ะ
ค่ะ เออเออ
energy มันต้องเยอะมากๆฉะนั้นการที่เข้าซีนซีนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันต้องเหมือนเราต้องดึงแบบ energy ของทั้งวันมาใช้
เออ
แล้วแบบเขาเป็นคนขี้โวยวายอะค่ะแบบอะไรนิดๆหน่อยๆก็แบบไม่ได้นะไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
คือแต่คือเราจะแบบต่างจากเพื่อนเรามากเพราะว่าเพื่อนเราจะเป็นคนเรียบร้อยแต่เราจะเป็นคนขี้โวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเหมือน
เออ
มันก็ยากนิดนึงแล้วหนูก็เล่นซีรีส์เรื่องแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมากองเนี่ยเต็มร้อยยังไม่พอสำหรับพี่ก๊อฟต้องเกินร้อยต้อง energy เกินร้อย
ไม่พอค่ะ ใช่ค่ะต้อง
ได้ข่าวว่าทีมงานจัดเครื่องดื่มชูกำลังให้นักแสดงนะคะเพราะว่าผู้กำกับนี่ build energy น่าดูเลยนะคะโอเคขยับไปที่น้องเปรมกันบ้างคนนี้ก็มีบทบาทสำคัญกับพระเอกนางเอกเหมือนกันเรารับบทเป็นใครแล้วเกี่ยวข้องกับพวกเขายังไงคะ
ครับก็รับบทเป็นแม็กนะครับเป็นแฟนเก่าของปิ่นแล้วก็เป็นหล่อรวยอีกคนหนึ่งครับผมทางออดี้อาแปด
ค่ะ ปี อ่า ค่ะ อ่าโอ้บอกละเอียดมาก
อุ้ยขิงด้วยอ่ะออดี้อาแปะ
ขิงขิงขิงคนรวยคนนี้
ขิง ขิงคนรวยเหมือนกันฉันก็รูปหล่อพ่อรวยแล้วก็เป็นแฟนเก่าของนางเอกด้วย
ใช่บวกกับพ่วงความชั่วร้ายทุกรูปแบบ
ช่วย <laughs> ความชั่วร้ายทุกรูปแบบสุมอยู่ในตัวเราจริงเหรอ
ใช่ครับความเจ้าชู้ความรุนแรงโอ้โหการทำร้ายร่างกาย
เหรอ
ครบครับ
คือเกลียดอะไรเขาหรือเปล่าเขียนบทให้เขาขนาดนี้พี่ก๊อฟคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเราก็สะท้อนวัยรุ่นปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับจะได้ดูแล้วก็จะมีแง่คิด
มันมีคนหลายด้านใช่ไหมคะ
ใช่ ว่าอย่าเป็นแบบนี้
อ่า แล้วจริงๆเปรมเป็นยังไงอะดูเขาดูเป็นคนเรียบร้อยอะพี่ก๊อฟ
ก็เนี่ยค่ะก็เขาเรียบร้อยค่ะก็ต้อง build energy ไง
โลกบิว
คนนี้บิ้วเหรอ
ถึงบอกไงพี่แบบ build energy ทั้งวันมีหน้าที่เหรอ
จริงเหรอไหนเปรมลองเล่าสิฉากไหนที่แบบโหพี่ก๊อฟบิ้วเราสุดๆเรารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยยากสุดเลยสำหรับเรา
ถอดเสื้อเซ็กซี่ข้างริมสระน้ำแล้วก็เลื้อยกับสาว
อ่าอ่าอ่า
ฉากนี้ง่ายครับฉากนี้ง่าย
ไหนบอกเรียบร้อยไง
โทษนะคะวันนั้นทำไมไม่ให้ไปช่วยบิวคะ
<laughs> พี่แขอดเลยอ่ะไม่ได้ไปอ่ะอันนั้นง่ายเหรอถอดเสื้อบิ้วกับสาวนี่ง่ายเลยใช่ไหม
เล่นง่าย
เราอาจจะไม่เห็นภาพทีมงานช่วยถอดโชว์นิดนึงได้ไหมคะ
รอติดตามในซีรีส์ดีกว่า
ดูพี่แขลุกจากเก้าอี้เลยนะคะอันนี้แซวเล่นนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวไปรอชมกันในซีรีส์กันละกันนะคะอ่ะขยับมาที่นุ่น
นุ่นค่ะ
นุ่นรับบทเป็นใครจ๊ะ
รับบทเป็นเบลล่าค่ะ
เบลล่า
เป็นคนดีเนาะเรื่อง
เป็นคนดีเหรอ
เป็นคนดีมากเลยค่ะมาสร้างความร้าวฉานให้เขาไปทั่วเลยค่ะ
ไหนเบลล่าสร้างความร้าวฉานยังไงเล่าสิ
ก็